สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีจ้า ได้ยินไหม
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
ได้ยินเสียงคลื่นไหม <laughs> ออกกันอีกแล้วจ้า
นี่ ตอนนี้เราอยู่หาดลับพัทยาใช่ไหม
ใช่ หาดลับที่อาจจะไม่ได้ลับอีกต่อไปเนาะ
หาดนี้ก็อยู่ตรง
นาเกลือสิบแปด
นาเกลือสิบแปดนะเพื่อนๆ
เออ
มันมีร้านดังอยู่
ใช่
ร้านแรกก็จะเป็นร้านอาหารเนาะที่ราคาบ้านๆเนาะ
อืม อืม
ก็คนเยอะมาก ร้านนี้ชื่อร้านบัวทอง
อืม
เนาะ คนเยอะจริงๆ
อืม
ก็บรรยากาศดีเนาะ ริมทะเลเลย เขาบอกว่ากับข้าวก็ราคาถูกอะไรอย่างงี้
อืมเข้าไม่นั่นมาดิ เออเราก็จะได้มาดูเนาะว่ามันเป็นยังไง
เนาะ ว่าเป็นยังไง ก่อนถึงร้านบัวทองเนี่ย ก็จะมีซาซิมิ
อืม หมึกช็อตเนาะ
เนาะ หมึกช็อตเป็นแหล่ง เป็นแหล่งแรกๆเลยนะ ที่เขาเริ่มขายแล้วก็
ใช่ แล้วก็มีพวกเรือประมงมาขึ้นตอนเช้าๆเออ
มีเรือประมงมาขึ้น แล้วก็ทำซาซิมิขาย
ใช่
สดๆเลยนะเพื่อนๆ หมึกช็อตที่นี่ช็อตละห้าสิบบาทเอง
เออ
ถูกมาก <laughs> เรา เราเคยกินครั้งที่แล้ว สตรีทฟู้ด
เออ
ที่จอมเทียนเนาะ
อืม
อันนั้นช็อตละร้อยยี่สิบนะเพื่อนๆอันนี้ห้าสิบบาทเอง
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้จะให้
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไง
คุณมงคลลอง
<chuckles>
<laughs> เนาะ หมึกช็อต ช็อตละห้าสิบบาท ก็ยังไงต้องลองวันนี้
ใช่ แล้วก็เรามาดูวิว เราว่าจริงๆตรงเนี้ยดีเลยนะ น่านั่ง
อืมอากาศดี
เออเนาะ
น้ำทะเลใสมากนะ ตรงนี้แบบ
อืม
โอ้ Amazing มาก คือหาดลับนี่คือลับจริงๆ วันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ไม่รู้ <laughs> ว่าเสียงจะโอเคหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดู
กับหาด หาดลับแห่งนี้
ไปดูบรรยากาศรอบๆเนาะแล้วก็ไปดูเขาเขาทำซาซิมิกันด้วย
อืม
โอเคไป
ไป เพื่อนๆนี้พอเราเลี้ยวเข้ามาในซอยสิบแปด อ่า มันก็จะมีลานจอดรถของเอกชนเนาะ เสียค่าที่จอด ห้าสิบ บาท มันก็จะขับรถได้มาจนถึงสุดชายหาดเลยล่ะ ก็คือพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นทางลง ถึงแล้วหาดลับพัทยา พอจ่ายค่าที่จอดรถแล้วก็ขับมาจนสุดปุ๊บ มันก็จะถึงทางลงชายหาดเลย ลองเดินดูกันว่าหาดลับที่ไม่ลับมันเป็นยังไง
เป็นชายหาดที่ที่ไม่ร้อนเนาะ
อืม
เพราะต้นไม้เยอะมาก
มันเป็นอาจจะเป็นช่วงโค้ง มันเป็นช่วงโค้งพอดีอะเนาะ
อืม
แล้วว่าพอโค้งตรงนี้แล้วก็ต้นไม้มันก็มีตลอดแนวทางเดินไปอะเนาะ ที่ร้านมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ร้อนมาก
อืม ใช่ ก็เป็น
ไม่ใช่ แล้วบวกด้วยวันนี้เหมือนแบบมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นแหละ มันก็เลยอาจจะไม่ร้อนมาก
อืมมันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าร่มไม้อะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรอ่ะ ชายหาดรอบๆ เขาเรียกอะไร ริมทะเล
อืม
เนาะ ก็ส่วนที่ติดจากทะเลไปมันเป็นจะเป็นคอนโดเนาะ แล้วก็เป็นรั้ว รั้วของคอนโด วันนี้ต้องถามมงคลลองไหม
ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้
ช็อตอะ ปลาน้อย
ได้นะคะ ช็อตหมึกซาซิมิค่ะ มีไซส์
เดี๋ยวเราไปลองดูเนาะ
หมึกช็อตนะคะห้าสิบ ไซส์ห้าสิบต้องเป็นช็อตค่ะ
สวัสดีครับสอบถามได้นะจ๊ะ
แล้วก็ไซส์หนึ่งร้อยตัวละร้อย
อันนี้ห้าสิบ
นี่หรอตัวใหญ่อยู่นะ
แล้วก็สามตัวสองร้อย
ได้ค่ะ เอาหนึ่งช็อตเนาะ
ตัวละร้อยแล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่
เอาสองช็อตแล้วกันค่ะ
ร้อยเก้าร้อย
ขอแก้ช็อตสองใบค่ะ
นี่อันนี้ร้านดังเนาะ หาดลับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องมาจองคิวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะเพื่อน ช่วงที่คนยังไม่เยอะมากคนที่คนยังไม่ค่อยรู้อะเนาะ แต่ตอนเนี้ยชาวประมงเขาก็เอาของมาขึ้นที่นี่หลักเป็นหลักเนาะมันก็เลย มีขายให้เราจนถึงช่วง เที่ยงช่วงบ่าย
ลองช็อตก่อนไหม
ช็อตตัวเล็ก
เออ
แล้วเดี๋ยวเอาซาซิมิกลับ
เออ
พี่หนึ่งตัวเนาะ เดี๋ยวผมใส่แล้วพี่บังตูดเขาไว้หน่อยนะอย่ามันโดดออก
บังตูดยังไงอะ
เอามือป้องๆไว้ก่อน
บังไว้นิดนึงนะ
เอ๊ะ
กำลัง
กำลัง
ดูดน้ำจิ้มเข้าไปเลยนะ
เขานิ่งปุ๊บพี่ก็กัดคอได้เลย
กัดตรงคอเหรอ
กัดตรงระหว่างคอกับ
ระหว่างคอกับ
กัดคอคือหมายถึงกัดคอตัวเอง แอบตลก
โฉมหน้าผู้กล้านะ
ต้องรอให้มันรอให้มันนิ่งเลยปะ
แล้วแต่เรา
นี่ไงมันมันมันคลายนี่แล้วอะ
ครั้งที่แล้วไซส์นี้ร้อยยี่สิบนะ
กัดตรงไหนอะตรงคอมันเหรอ
เนี่ย
ไม่แย่นะ
อืมได้อยู่ใช่ไหม
น้ำจิ้มเขาอร่อยอะ
ถ้าน้ำจิ้มอร่อยอ่ะมันจะไม่ขาว
นี่นะตัวนึงของพี่คนนี้นะ
โอเคนะแค่แบบรู้สึกตอนแรกแค่มันตึ๊กๆแค่นั้นแหละสบายมาก
น้ำจิ้มอร่อย
ชิวๆไม่เอาพอละ
เอาอีกห้าตัว กินให้รู้เลย
น้ำจิ้มเขาอร่อยด้วย
โอเค
นั้นเดี๋ยวสั่งเป็นซาซิมิไปไหม
เดี๋ยวเอาซาซิมิ ไซส์นี้เนาะ
ไซส์
สามตัวสองร้อย
มีติดหนึ่งร้อยหนึ่งตัว สองร้อยชุดหนึ่งแล้วก็ของพี่เลย
ครับ เป็นไงบ้าง <laughs> หมึกช็อต
ครั้งแรกไม่ไม่ขี้เหร่ฮะไม่ไม่
โอเคเนาะ
เออ
แต่ก็น้ำจิ้มอร่อยนะร้านนี้
ใช่น้ำจิ้มอร่อยเลย
เนาะ เราก็เลยซื้อซาซิมิเพิ่ม มามาลองด้วย
ราคาโอเคนะ ในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าเออ
ทำไม
ห้าห้าสิบบาทมันก็
ห้าสิบบาทก็สมเหมาะสม
เออ
กับราคาเนาะ
อืม
ไอ้กินเป็นร้อยมันก็เวอร์ไป ห้าสิบบาทก็กำลังดี
ไม่แล้วแล้วไซส์ก็โอเคนะ
อืม
น้ำจิ้มก็
คือที่โอเคคือมือหมึกช็อตมันก็ควรจะเป็นตัวเล็กๆถูกไหม
เออใช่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 
มัน ถ้าตัวใหญ่มันก็กินยาก
อืม
เมื่อก่อนนะเขาขายราคาเดียวคือใครมาก่อนได้ก่อนตัวใหญ่แต่เดี๋ยวนี้น่าจะคนน่าจะเยอะขึ้นแล้วหมึกมันก็อาจจะแบบหลายไซส์หลายอะไรเขาก็เลยขายตามไซส์ดี
อ้าวเหรอ อืม อา
ดีกว่าอะไรเงี้ยคนก็สะดวกจะกินตัวเล็กตัวใหญ่ความต้องการไม่เหมือนกัน
อืม ก็แล้วแต่ใช่ไหมเหมือนกันอืม
เออ โอเคเดี๋ยวเราไป
ไปทไปร้านนี้ดีกว่าร้านดัง
ร้านดัง
ร้านดังในตำนาน <chuckles>
ร้านดังแห่งพัทยาอีกร้านหนึ่งเนาะหาดในหาดลับเนี่ย
หาดลับ ถ้าเราลอง search
ยืนหนึ่ง
<chuckles>
ในหาดลับ
ใช่ถ้าเกิดเราลอง search ดูอ่าร้านอาหารลับพัทยาเนาะก็จะอยู่
ติดหนึ่งในสิบ
เออ
อันนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของพัทยาเลยมั้ง
เออ
เนาะก็ลอง เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นยังไง
อืม
อาหารมันจะเด็ด อย่างที่เขาล่ำลือกันไหมแล้วก็คนเยอะไหมรอนานไหมเนาะ
อืม
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป ทะเลจานใหญ่ ต้มยำ นี่ โอ้โฮไซซ์เยอะนะเนี่ย อืม แล้วก็ยำ
ยำรวมทะเล ใช่ไหม
ใช่ ร้านนู้น
โอ้ หมึกตัวใหญ่มากเลยนะจุกๆเลยนะ นี่ผัดฉ่า
อืมไซซ์เดียว นี่ปลากะพงทอดกระเทียม และก็เบียร์สิงห์ เบียร์สิงห์ทะเล
อันนี้ซาซิมิ เนาะสามตัวสองร้อยอันนี้ ซาซิมิกับหมึกช็อตมาแรงนะปลาหมึกเลยไม่ค่อยโต
อืม
<laughs> ข้าวผัดนะเพื่อนๆอร่อยนะ
นะ
อร่อย คือชอบข้าวผัดแบบเนี้ย
แห้ง
ข้าวผัดแบบแห้งๆอืม
ได้กินกับทำไม
ได้กินกระทะไหม้ แบบกินเกรียมๆหน่อยใช่ไหม
ๆโอ้โห
เหมือนเหมือนเหมือนเตาถ่านที่บ้าน
เขาอยู่กรุงเทพนะ
<laughs>
ต้มย
อันนี้ต้มยำเนาะกุ้งตัวใหญ่ๆ อาหารร้านนี้ราคาเป็นไงบ้าง
ำราคาถูก
ราคาปกตินะหกสิบเจ็ดสิบใช่ไหม
ใช่นี่คุณแม่
สั่ง
อ่ะคุณแม่คุณแม่จะรีวิวอะไร <laughs> คุณแม่จะรีวิวอะไรคุณแม่จะรีวิวปลาไหมอ่ะยังไม่มีใครรีวิวปลาเลย เป็นไงอร่อยไหม
ร้อน
ร้อน <laughs> ร้อนร้อน
นะอันนี้ยำเนาะ
ยำจ้า
ยำอร่อย
นะ
อันนี้ผัดฉ่า ทะเล
อร่อย อร่อย อันนี้ปลาทอดเนาะ ราดน้ำจิ้ม หอมกลิ่นมะนาวแท้
หม่อมถนัดแดกเขายังไม่รีวิวหรือขนาดแกเลย
ไม้มันมีเกล็ดมะนาวแท้อยู่นี่ไง
อ๋อ ไม่ใช่เขาทำไอ้นั้นตกลงไป
ชูรส
ผงชูรส
ละลาย
อร่อยอร่อย อร่อยนะเพื่อน
อร่อย
น้ำ
น้ำอะไร
ๆนี่
น้ำแก้ควย
เก๊กฮวย
แก้ควยเขาที่นี่เขาก็อร่อย เป็นฟองฟอดเชียร์แก้ควย
โกรธนะ
อืม
เช็คบิลราคาสี่พันสี่ร้อยบาทโอ้ยเบียร์โต๊ะไหนคะเนี่ย <laughs> เบียร์ เบียร์สามขวดเนาะ
สี่
พันสี่นะเพื่อนๆจริงๆแล้วก็อาหารพันเดียวเอง แล้วก็ น้ำเก๊กฮวยสี่ร้อย <laughs> โอเค มีดนตรีสดด้วยนะ
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ลุง
โอเคเนาะ
เออ
อาหารก็อร่อยบรรยากาศดี
เออ
แล้วก็ ไม่ร้อนด้วย
อืม
ก็ชอบเนาะหาดนี้จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสต้องมาอีก
ก็ รู้สึกว่า เออ โอเค
เนาะ
ถึงร้านลับ
unseen
มันถึงร้านลับ มันอาหารก็โอเค แล้วก็ วิวมันเป็นวิวทะเลเนาะ
ใช่
บางทีเรารู้สึกว่าบางทีเรามาพัทยาเรามาทะเลเราก็ รับยังไงก็ขอให้มันมีทะเลบ้างนะ <chuckles>
ก็คือถ้าถ้าเรามาพัทยาเนี่ย
อืม
ชายหาดเอ้ยที่อะไรนะมันจะมีถนนขั้น
อืม
แต่อารมณ์อันเนี้ยคือมันแบบเหมือนอยู่เกาะเหมือนอยู่หาดส่วนตัวเลยอันนี้ก็คือถือว่า
อืม
เป็นร้านลับหาดลับจริงๆมันเป็นส่วนตัวแหละชอบเลยแหละคือเนาะถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกนะที่นี่
อืม คือถึงไม่ไม่ไม่ได้มาไม่มากินก็มานั่งเล่นมานั่งชิลเพราะว่านอกจาก
ไม่มากินอาหาร นั่งชิลเอาเสื่อมาปูเอาอะไรมาได้
นอกจากร้านอาหารที่ร้านดังแถวนี้ก็ก็ยังมีร้านอื่นๆอีกเนาะถ้าแบบบางทีเราแบบ
ใช่ มันมีใกล้กันอีกร้านหนึ่งก็คือร้านนั้นคนไม่เยอะ
ซื้อ เออ
แต่ก็วิวเดียวกันบรรยากาศเดียวกันก็โอเค
เออ แล้วแบบอาหารก็ถูกด้วยเนาะ
ใช่อาหารคือราคาปกติมาก เนาะแล้วแถมแบบถ้าเคยใครแบบพวก สายแบบอยากลอง หมึกช็อตซาซิมิก็คือตรงนี้ก็คือแหล่งเลย
อืม อืม
ห้าสิบบาทหมึกช็อตหาได้ที่ไหน ไม่ได้เนาะคุ้มค่า
คุ้มค่า
วิวหลักล้าน
อาหารหลักร้อยอ่ะอันนี้พูดหลักร้อยจริงนะ
หลักร้อย อาหารหลักร้อยจริงๆเรา
คือแบบว่า ไอเราเราสั่งเกินอัตราในการกิน ถ้าสมมติว่าสั่งกันแบบพอดี มันก็อยู่ในหลักร้อยแถมเรา <chuckles> และที่เราเป็นหลักพันต้นๆคือเราสั่งเบียร์ไง
ใช่ก็เบียร์ขวดละแปดสิบบาทนะเพื่อนๆสิงราคาปกตินะแปดสิบ
เออ
เนาะ
ใช่
อาหารก็ตั้งหลายอย่างก็แค่พันเดียวเองเฉพาะค่าค่าอาหารเนาะซึ่งเรายังกินไม่หมดเลยอาหาร
อืม
ถูกใจอ่ะชอบชอบทุกอย่างเลย เนาะที่จอดรถห้าสิบบาทเนาะก็ประหยัดเวลาด้วยไม่ต้องเดินไกลอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เดินแค่สองร้อยเมตรก็ถึงแล้วเนาะ ไฮไลท์ก็คือหมึกช็อต วันนี้ ร้านลับก็ โอเค ชอบเลยใจ อร่อยทุกเมนูเนาะ
ใช่
ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด
กด Subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วย เนาะช่องอะไร
Time to travel by ลุงขี้เมา
เนาะ
ยังไงฝากเราด้วยนะ
ก็
กดไลค์กดติดตามเราเพิ่มจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้า
อีพี
อีพีหน้า
หน้าเนาะ อี พี นี้ก็แค่นี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย